ช่วงนี้นะคะ อากาศมันแบบร้อนอบอ้าวมากๆแม่ค้าเองเนี่ยไม่อยากที่จะออกนอกบ้านเลยนะคะ จริงๆใส่ชุดสวยๆแบบนี้นะคะ ก็อยากจะออกไปถ่ายรูปกับวิวทิวทัศน์หรือว่าสถานที่สวยๆมาอวดคุณๆกันนะคะ แต่ว่ามันร้อนนะคะคุณๆแต่ก็อยากจะบอกว่าเสื้อรุ่นที่แม่ค้าใส่เนี่ยนะคะ ต่อให้ไม่ออกไปในสถานที่สวยๆแล้วมาโชว์คุณนะคะ คุณเองนะสามารถที่จะใส่เสื้อรุ่นนี้แล้วไปที่ไหนก็มั่นใจว่ามันสวยค่ะคุณดูดีแล้วก็ดูเด่นมากๆนะคะ มาทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นของยี่ห้ออินกออยชุดอย.33 ค่ะคุณ ชุดนี้ไหมคะลงไปรอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ 3 แล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้มีสีมาใหม่มีเบอร์ใหญ่บึ้มมานำเสนอให้กับคุณนะคะอ่ะทำความรู้จักกับน้องเขาเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นคอบัวค่ะคุณแม่ค้าชอบตรงนี้แหละค่ะคอบัวหลาย ๆ ครั้งที่เราลงคอบัวไปเนี่ยลูกค้าตอบรับดีมากๆนะคะ เพราะเหตุผลหนึ่งคือคอบัวเนี่ยคนที่เป็นวัยทำงานวัยผู้ใหญ่วัยรุ่นก็ได้ ใส่แล้วมันก็ดูดีดูน่ารัก ส่วนคนที่เป็นผู้ใหญ่วัยมีอายุวัยเกษียณหรืออะไรแบบนี้ก็ใส่แล้วมันก็ดูดีดูเรียบร้อยดูสุภาพนะคะอ่ะสรุปคือเป็นคอบัวนะคะ คุณดูรายละเอียดของคอบัวค่ะคุณเห็นไหมคะ ตรงชายตรงปกเนี่ยโอ้โหแบบน่ารักมากนะคะเขาทำรายละเอียดได้ดีมากลูกไม้สวยงามมากๆ เป็นกระดุมหน้านะคะ แล้วลายลูกไม้ของเขาก็คือสวยมากๆเลย เป็นดอกทานตะวันค่ะคุณน่ารักมากๆลายสวยลงตัว แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าผ้ารุ่นนี้คือเนื้อมันนิ่มบางเบานะคะ หลายคนถามแม่ค้ามาว่าลูกไม้มันเนื้อหนาไหมแข็งไหมตอบยากเนาะลูกไม้ส่วนใหญ่มันก็จะมีความหนาความแข็งของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะมีความนิ่มและผ้าบางใส่สบายมาก แต่เป็นผ้าที่เนื้อดีนะคะอ่ะแขนเป็นแขน3ส่วนนะคะ มีความบานเล็กน้อยนี่บานแบบนี้นะไม่ได้เยอะนะคะ ดูตรงชายรายละเอียดก็ดีมากๆนะคะ มีซับด้านในไว้ให้เรียบร้อยเป็นผ้าลินินนะคะ มีผาด้านข้างให้ด้วยนะคะ เป็นทรงเข้ารูปนะคะ นี่ด้านหลังก็เป็นลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะคุณ สวยงามมากๆ ลงตัวมากๆเลย สีที่เรามาใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวนำเสนอกันเลย สีมาใหม่ สีแรกแบบนี้เลยแบบที่แม่ค้าใส่เลยก็คือสีเขียว คือสีนี้ออกสีเขียวนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเขียวแบบละมุนมากๆ เขียวพาสเทลแล้วกันนะคะ สีเขียวพาสเทล คือสวยงามมาก ใส่แล้วมันเย็นนะคะ คุณรู้สึกให้อารมณ์แบบเย็นนะคุณจะใส่ไปที่ไหนก็รู้สึกว้าวเย็นมากอ่ะ สีต่อมาเป็นสีแบบในหุ่นก็คือสีเทา สีเทาควันบุหรี่นะคะ ตัวนี้เป็นสีเทา สีนี้ก็สวยมากเหมือนกัน ใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะเลย บางครั้งบางคนอาจจะมีสีขาวในตู้เยอะแล้วอย่างเงี้ย ลองเอาสีเทาไปใส่ดูมันดูดี ใส่ได้ทุกงานเช่นกันนะคะ สีน้ำตาลแบบที่แม่ค้าถือในมือนี่ก็สวย สีนี้เป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆ เนี่ยใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะแล้วมันก็สวยดูแบบดูใส่แล้วมันดูดีดูเด่นเหมือนกันอ่ะ ต่อมาก็นอกจาก3สีที่ถือในมือเนี่ย ก็ยังจะมีสีขาวนะคะ สีขาวก็มี สีขาวก็ใส่ได้ทุกโอกาสงานเช่นกัน สีฟ้า สีฟ้าแบบที่เคยเอามานำเสนอนะคะ สีฟ้าก็จะมีความเป็นฟ้ากว่าสีเขียวนะคะ สีฟ้าก็สวยเช่นกันอ่ะ สีฟ้านะคะ คุณดูตามรูปได้เลย สีแดง สีแดงก็สวยเช่นกัน สีแดงนี่สดใสนะคะ ก็อาจจะมีเป็นบางเบอร์ สีเหลืองก็อาจจะเหลือเป็นบางเบอร์อย่างนี้ว่าตอนนี้จำสีไม่ได้แล้วมันเยอะเหมือนกัน คุณดูตามรูปเลยว่าเรามีสีอะไรบ้างนะคะ ทุกสีก็คือสวยทุกตัวเลย แล้วแต่บางสีบางเบอร์ก็อาจจะมีไม่ครบนะคะ ต้องบอกแต่3สีเนี่ย แล้วก็มีสีขาว สีฟ้าเนี่ยยังจะมีครบเบอร์ เบอร์มีเบอร์อะไรบ้าง เบอร์ก็จะมี 38 40 42 44 46 48 50 นะคะ แล้วก็มี 52 54 ด้วย เอาใจทุกไซส์จริงๆนะคะ รุ่นนี้แบบจุกๆเลย ส่วนราคานะคะ ราคาอยู่ที่ 1340 ถ้าใครเก็บไปทาง 1390 ค่ะคุณ สำหรับใครที่ต้องการเบอร์ 52 กับ 54 เนี่ย ขออนุญาตบวกเพิ่มไป 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้ายังไงคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนได้เลยว่า สีไหนเนาะที่จะถูกใจฉันอย่างเงี้ย ถ้าชอบก็ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยทุกสีรุ่นนี้ควรมีเก็บไว้เลยค่ะคุณ ถ้าชอบเก็บไว้เลย เพราะว่านานๆจะผลิตมาทีนะคะ ไปแล้ว